สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ วันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมมาพบกับบรรยากาศสบายๆค่ะ ชายเลบางขุนเทียนแค่นี้เองใกล้ๆนะคะ ใกล้ๆกรุงเทพ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะ ดิฉันอยากจะเรียนคุณผู้ชมว่า ดิฉันจะจัดทำในส่วนของคลิปวิดีโอเนี่ยที่มีรูปแบบที่แตกต่างไปจากในปีที่ผ่านๆมาค่ะ ตรงที่ว่าเราคงจะต้องเพิ่มการดูแลเรื่องของจิต ร่วมไปด้วย เพราะเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ที่แนวทางธรรมชาติบำบัดเราจะบอกเลยว่า กายกับจิตค่ะเป็นของคู่กัน ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่กายป่วย จิตก็ป่วย แล้วเมื่อไหร่ที่จิตป่วย กายก็ป่วยด้วยเช่นเดียวกัน จากในปีที่ผ่านๆมา ดิฉันได้พบเสมอนะคะว่า ผู้ที่มีปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ เมื่อผ่านระยะเวลามาสักช่วงเวลาหนึ่งก็จะทำให้มีปัญหาในเรื่องของ จิตใจนะคะ ที่มีความรู้สึกเหมือนกับท้อแท้ สิ้นหวัง แล้วก็ไม่มีทางออก มีความรู้สึกวิตกกังวล มีความเครียด และเราต้องยอมรับนะคะว่าความเครียดนี่เองค่ะ ที่เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เรามีปัญหาสุขภาพในทุกๆมิติ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ NCD นะคะ ซึ่งเป็นโรคที่ไม่ได้มาจากการติดเชื้อ และหรือแม้แต่เป็นโรคที่ติดเชื้อก็ตาม ดังนั้นค่ะ ในปีใหม่นี้นะคะ เราก็จะนำเสนอหัวข้อดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลจิตร่วมไปด้วย เพื่อช่วยให้แต่ละท่านนะคะ ได้มี อย่างน้อยที่สุดก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แล้วก็มีทางออกเป็นทางเลือกให้กับสุขภาพด้วย และในปีใหม่ที่ใกล้กำลังจะมาถึงนี้นะคะ เราคงยอมรับกันนะคะว่าปัญหาโควิดเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เราคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ บางครั้งอาจจะต้องเจอ แต่ถ้าเราเจอและเรามีทางออก และเราได้เตรียมการไว้พร้อมแล้วนะคะ มันก็จะช่วย แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้ หรือผ่อนหนักให้เป็นเบาก็ได้ด้วย ด้วยการที่เราเตรียมตัวในเรื่องของภูมิต้านทานเนี่ยให้เข้มแข็งไว้ ให้แข็งแรงไว้อย่างนั้นเถอะ เพราะภูมิต้านทานค่ะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แล้วก็สร้างให้เกิดขึ้นได้ ด้วยการกินอาหารที่มีประโยชน์เป็นอาหารสุกใหม่ หรือว่าเราก็สามารถที่จะจัดหาผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ มาทานเพื่อที่จะช่วยกระตุ้นเม็ดเลือดขาว เพื่อที่จะช่วยให้สุขภาพเราแข็งแรงสมบูรณ์ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ อยากฝากนะคะคุณผู้ชมว่าอยากให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสได้ตั้งเป้าหมายที่จะมีสุขภาพดีที่ยอดเยี่ยมกันในปีใหม่นี้ค่ะ เมื่อเราตั้งเป้าหมายแล้ว เราก็จะรู้ว่าเราควรจะมีวิธีการอย่างไรเพื่อที่จะให้เป้าหมายของเราตรงนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จถูกไหมคะ แต่ถ้าเราไม่ตั้งเป้าหมายเลยในปีใหม่นี้ชีวิตก็คงจะเหมือนเดิมๆ ตรงนี้น่าจะเป็นการท้าทายเรื่องหนึ่งสำหรับหลายๆท่านว่าขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปนี้มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่เข้มแข็ง แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่า อุปสรรคเป็นสิ่งที่ไม่ต้องหลีกเลี่ยงละค่ะ ถ้าเจอเราก็สู้กัน นั่นหมายความถึงว่าเราพร้อมนะคะที่จะต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิต อะไรก็ตามที่ผ่านเข้ามาในชีวิตในปีที่ผ่านมาค่ะ ถ้ามันเป็นอุปสรรค เราก็จะต้องมองมันว่ามันทำให้เราเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิม แต่ถ้ามันเป็นสิ่งดีๆที่ช่วยจรรโลงหัวใจของคุณ ก็ขอให้คุณได้รู้สึกขอบคุณในสิ่งที่คุณได้พบเจอ และนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ดิฉันอยากจะบอกเลยว่า ทุกวันนี้ดิฉันรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งดีหรือแม้กระทั่งอุปสรรคก็ตาม เพราะทุกสิ่งล้วนมีแต่ประโยชน์เพื่อที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท การที่เรารู้สึกขอบคุณทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนี้นะคะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ แล้วก็เราสำนึกคุณ เช่น วันนี้เราตื่นมาอากาศดีแบบนี้ ขอบคุณบรรยากาศดีๆแบบนี้ ที่ทำให้เราสดชื่น ขอบคุณแสงอาทิตย์ตอนนี้นะคะ ที่สาดแสงอย่างแข็งขัน แล้วก็ทำให้เรารู้สึกมีพลังมากขึ้น ขอบคุณสายน้ำค่ะที่อยู่ด้านหลังดิฉันตรงนี้นะคะ ที่ทำให้รู้สึกฉ่ำเย็น ขอบคุณที่นี่ค่ะ ชาเลแห่งนี้ที่ช่วยให้ดิฉันสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในสังคม ขอบคุณสุขภาพตัวเองค่ะ ที่วันนี้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็เข้มแข็ง จนกระทั่งสามารถมานำเสนอ แล้วก็ค่อยๆเรียบเรียงสิ่งที่มีอยู่ในตัวของเรา สามารถนำมาถ่ายทอดเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชม อย่างน้อยที่สุดก็ให้เป็นทางเลือกที่ใช้ในการดูแลสุขภาพค่ะ ในโอกาสปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ จะอยู่ก็ให้สุขใจ จะไปไหนก็ให้ปลอดภัยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและพบกันในปีใหม่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ